สวัสดีครับ อูมครับ
สวัสดีค่ะ ตุ้ยค่ะ
ครับ วันนี้ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าวันนี้อูมมาทำอะไรณตรงนี้ที่เดอะมอลล์นะครับ วันนี้อูมจะพาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมโครงการ City Link Condo นั่นเองครับ วันนี้เราอยู่ถนนมิตรภาพนะครับ จากที่เราเดินทางนะคะจะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองครับ
ใช่ ซึ่งเราก็จะขับรถแล้วก็พาไปดูว่าทางที่จะไป City Link Condo เนี่ย จะผ่านจุดสังเกตหลักๆอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ไปกันเลยครับ
โอเคค่ะ
อ่าครับตอนนี้เราก็ติดไฟแดงกันแล้วนะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ ข้างหน้าของเราเนาะจะมีหนึ่งแลนด์มาร์กนั่นเองนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือก็เช่นเดียวกันครับ เป็นอะไรบ้างครับพี่ตุ้ย
ก็จะมีโลตัสนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ช่วงนี้โรงพยาบาลกรุงเทพก็สะดวกอยู่ใกล้นะคะ
อืม ถ้าใครอยากตรวจในเรื่องของโควิดนะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะถ้าอูมคิดว่าถ้าไม่ผิดน่าจะตรงนี้น่าจะตรวจได้หรือเปล่า
ใช่
อันนี้เดี๋ยวค่อยหาข้อมูลกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ใช่ ใช่แต่ก็ถือว่ามันอยู่ใกล้เนาะ แล้วก็เวลาซื้อสิ่งพวกของอำนวยความสะดวกสินค้าอุปโภคบริโภคก็นี่เลยใกล้ๆโลตัส
ใช่ โลตัสนะครับ
นะคะ
ถ้าถ้าจริงๆแล้วเนาะพี่ตุ้ยเนาะเราออกจากโครงการเรามาเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำเนาะ
ใช่
กลับข้างหน้าโลตัสก็สามารถ
ได้เลย
เลือกซื้อของได้เลย
ใช่
อ่าไฟเขียวแล้วงั้นเราไปต่อกันเลยนะครับ
โอเค ไปต่อค่ะ
ครับพี่ตุ้ยแล้วข้างหน้าของเราทางด้านซ้ายมือนี่คืออะไรครับพี่ตุ้ย
อ่าโลตัสนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลตัสที่สะดวกค่อนข้างสะดวกนะคะ เพราะว่าเวลากลับรถมาก็จะเจอเลยโลตัสอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ
ใช
ตรง่นี้เลย
ครับนอกจากโลตัสนะครับเขายังมีในเรื่องของสถาบันการเงินเนาะไว้ให้บริการอยู่ที่ในโลตัสด้วยเช่นเดียวกันครับ
ใช่ใช่ค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดขับตรงไปเนี่ยค่ะ ก็จะไปเส้นนี้ได้เลยนะคะ
ซึ่งอันนี้อุ่มแจ้งก่อนเลยนะครับ ข้างหน้าเนาะต่อไปถ้าสังเอ่อมีจุดสังเกตเนี่ย ถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าเอ๊ะใกล้ถึงโครงการเราหรือยังเนาะก็มองฝั่งตรงข้ามได้เลยครับทางด้านขวามือเนาะจะเห็นป้ายของโครงการเราเช่นเดียวกันครับผม
ใช่ก็จะเห็นป้าย City Link Condo Believe Be Real
แต่ตอนนี้ตรงนี้ยังเลี้ยวไม่ได้นะฮะเราต้องไปกลับรถตรงใต้สะพานสีมาธานีกันนะครับ
ยังเรียกไม่ได้ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเส้นนี้นะคะ จุดสังเกตหลักอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ
โรงแรมอะไรครับพี่ตุ้ย
แรมแคนทารี่นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมืออย่างที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะตรงนี้
อ่าไปต่อไปต่อมีจุดอะไรอีกนะ
นะคะพอถึงแคนทารี่แล้วเนี่ย เราก็เตรียมชิดซ้ายเบี่ยงซ้ายนะคะ มันจะมีป้าย
บอกว่าให้กลับรถได้เลยนะครับทางด้านซ้ายมือตรงนี้เอง
กลับรถนะคะใช่ใช่ ใช่แล้วค่ะ ก็ถ้าขึ้นสะพานนี้ก็คือไปกรุงเทพเลยนะคะ ก็จะเลยโครงการเราไปทันที
ใช่ครับอาจจะต้องกลับรถหน้าเซฟวันเลยถ้าไปตรงนู้นนะฮะ
ต้อง กลับรถใต้สะพาน ใช่ ใช่ใช่อันนี้
แต่ตรงนี้แล้วมาอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นเบี่ยงนะครับกับใต้สะพานสีมาธานีนั่นเองนะครับผม
ต้องแล้วจุดข้างหน้าที่เราจะไปถึงเนี่ยก็คือ
ตะวันแดงสาดแสงเดือนนั่นเองฮะ
<laughs> แปลว่า ได้มาเที่ยวค่อนข้างบ่อย <laughs> แต่ตอนนี้ก็อย่างว่าแหละค่ะ
<laughs>
ช่วงสถานการณ์อย่างนี้ก็ปิดกันหมดนะคะ
ใช่คครับ
ค่ะ แล้วก็กลับรถใต้สะพานนะคะ
ถ้าสังเกตไหมพี่ตุ้ยถ้าลองจริงๆลองจับระยะเวลาดูเนาะ น่าจะแป๊บเดียวนะน่าจะไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ถ้าเกิดขับตามปกติเลยนะคะอ่าแล้วนี่ค่ะ อ่าสังเกตได้เลยนี่ก็จะเป็นโรงแรมสีมาธานี
เส้นเนี้ยนะครับถ้าสมมุติมาจากกรุงเทพเนาะพี่ตุ้ยเนาะก็สามารถสังเกตสีมาธานีได้เช่นเดียวกันลงสะพานมาสีมาธานีอยู่ซ้ายมือเช่นเดียวกันเนาะพี่ตุ้ย
อยู่ด้านซ้ายมือ ใช่ใช่ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพนะคะก็ไปเส้นเดียวกันนี่แหละค่ะที่จะไปถึงที่สำนักงานขายนะคะ
อันนี้เราก็จะเบี่ยงออกชิดขวานิดนึงนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
เอ๊ะแต่ข้างหน้าจุดสังเอ่อสังเกตอีกจุดหนึ่งคืออะไรครับพี่ตุ้ย
อ่าเป็นปั๊มเชลนะอันเนี้ยที่ลูกค้าเห็นเลยขับตรงอย่างเดียวเลยค่ะพอเห็นปั๊มเชลก็จะรู้แล้วเรามาถูกเส้นทางแล้วค่ะ ไป
ตรงนี้จริงๆก็มีจุดสังเกตได้ค่อนข้างจะเยอะเนาะถ้าเป็นคนของเอ่อถ้าเป็นคนโคราชเลยเนี่ยเนาะผมเชื่อว่าจุดสังเกตที่เรา
ใช่
แจ้งมาเบื้องต้นเนี่ยน่าจะพอทราบคร่าวๆกันหมดละ
ใช่ใช่แต่อันนี้ก็ต้องเผื่อสำหรับคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่
ใช่ นี่ครับที่อุ้มแจ้งมาเนาะจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งของเราก็คือตรงนี้เลยฮะ
ค่ะ อ่า ป้าย City Link Condo นี่เลยแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นป้ายทางเข้าบอกว่าอีกร้อยเมตรเนี่ยจะถึง City Link Condo เราชิดซ้ายไว้เลยนะคะ
ตอนนี้ชิดซ้ายตีไฟเลี้ยวได้เลยคร่ับ
ใช ชิดซ้ายไว้ได้เลยค่ะ นะคะแล้วก็จะผ่านโรงแรมคิงนะคะด้านหน้าก็จะสังเกตเห็นป้าย
จะมีสกายพูฟสีส้มด้วยเนาะพี่
ใช่ใช่ เนี่ยค่ะ
เลี้ยวเลยอ่าป้ายขึ้นว่าอะไรนะ
เดอะลิงค์ค่ะมาได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเห็นป้ายเดอะลิงค์ทางเข้าเนี่ยค่ะขับตรงไปไม่ถึงห้าสิบเมตรเจอสำนักงานขายอยู่ฝั่งขวามือนะคะ พบกับเราได้ทุกวัน
ใช
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งไม่เจอน้องอุ้มก็เจอน้องตุ้ยนะคะ
่ ใช่ เจอกันได้ทุกวันนะครับแล้วก็คลิปนี้อ่ะเราถึงสำนักงานขายของเราแล้วนะครับคลิปหน้าเรามาดูกันว่าอูมกับพี่ตุ้ยจะพาลูกค้านะครับไปชมทางเข้าเส้นทางไหนนั่นเองนะครับผม
ได้ ค่ะ ใช่ ใช่ถ้ายังไงวันนี้ หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอพบกันคลิปหน้านะคะ
<laughs> ใช่ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อูมกับพี่ตุ้ยด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบา ย